ไม่รู้จะพูดอะไร จริงมันก็มีแท็กติกอะไรให้พูดถึงนะ แต่ผมรู้สึกแบบ ไอ้ไอ้ไอ้ไม่พักมันยังไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นครับทุกคน คือถ้าไม่เจ็บอะโอเคครับ เพราะมันมีเวลาพักอยู่ครับ หลายวันอยู่ อันนี้มันก็แล้วแต่มุมมองคนนะนะครับ นะวันที่ยี่สิบเอ็ดนุ่น กว่าจะเตะกันอะมันพักหลายวันนะครับ มัน recover ได้อยู่แล้ว แต่ว่าขอแค่อย่าเจ็บ แล้วก็อย่าให้มีใคร ถ้ามีใครมีอาการบาดเจ็บ หรือมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนู่นนี่นั่นอย่างเงี้ย อันนี้อันตรายนะครับ หลายๆคนผมรู้สึกว่ามีจังหวะการเล่นที่ดี ที่ดีในเกมนี้มันยังมีจังหวะดีๆให้เห็นนะ ใครเห็นด้วยกดเก้านะ แต่ผมว่าหลายๆครั้งนี่ฮอยลุนทำให้แฟนบอลถอดใจนะ แฟนบอลถอดใจแล้วแบบรู้สึกว่าทำไมมึงเดินวะอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่ควรอะนะครับ แล้วก็ คืออามัดดิอาโร่อย่างเงี้ยมีจังหวะดีๆให้เห็นนะครับ อืม แล้วก็ ผมเข้าใจครับนิก ผมก็เหมือนกัน ผมรู้สึกแหละว่านักเตะมันยังไม่แบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะมันเล่นมาหกเดือนนะนะ ว่าแบบมันยังไม่ดีอ่ะ มันยังไม่ดีก็คือยังไม่ดี มันเป็นยังเป็นทีมที่ยังเล่นหลังสามยังไม่เก่งก็คือยังไม่เก่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เรามาดูนะ ก็จังหวะในการเข้าทำของแมนยูเนี่ยมันมานาทีที่สอง คามาวิงก้าครบ ใช่ คามาวิงก้าได้ โทนาลี่ได้นะครับ นะ เนี่ยลูกที่มันมาจากอามัดเนี่ยเคาะมาเนี่ยนะครับ แล้วก็เปิดโค้งเข้าไปเนี่ยนะครับ ให้ได้ลุ้นรอบแรกเนี่ยริสเจมส์สกัดออกไป แมนยูแต่มาเปิด early จากจุดนี้นะนะครับ ด้านกรอบเขตโทษด้านด้านขวานะครับใน half space หลังจากนั้นเราก็มาโดนลูกนี้นะครับทำให้เราได้เห็นภาพเลยว่าถ้ากูมีมิดฟิลด์ที่มันทะลวงแบบนี้ได้นะ ตอนนี้ที่เราแมนยูใช้นัดนี้เป็นใครครับช่วยบอกหน่อย วิ่งทะลวงขึ้นมาจากข้างหลังนัดนี้เป็นใครตอบให้ชื่นใจหน่อยวันนี้เขาอุตส่าห์ทะลวงทั้งสองครั้ง ไม่ใช่บรูโน่นะ ไม่ใช่พี่เกษมด้วย ทะลวงมาอย่างไกลอ่ะทะลวงเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงมาเลยอ่ะแม่มันล่างทองจริงช่วงนี้ แม็กควายฮะ แม็กควายครับ progressive carry ครับ ทะลวงจากแดนต่ำขึ้นมาครับบรูโน่ไม่ได้ คาเซมิโร่ไม่ได้ครับ แฮร์รี่มาเองครับอ่ะทีนี้มาดูการเข้าทำของเชลซีนะครับที่เขาทะลวงมาลูกเมื่อกี้ไคเซโด เออ เกมเนี้ยสนุกที่สุดอะตอนฮอยลุนมันถอดเสื้อโควิล ไอ้เหี้ยขำที่ผายคืออะไรของพวกมึงกันวะครับ ฟุตบอลมึงไม่เล่นประตูมึงไม่ยิงมึงไปถอดเสื้อเขามึงไปถอดเสื้อเขาแล้วมึงจะเอากลับบ้านเหรอ ผมเห็นแล้วผมแบบ what the fuck นี่ฟุตบอลสมัยนี้เหรอเนี่ย กูต้องมาดูนักเตะกูนั่งถอด มึง มึงป่วนจัด มึงปั่นเกิน มึงนั่งถอดเสื้อคู่แข่งเขาทั้งสองรอบเพื่ออะไรวะ ผมถามจริง ขอบคุณมากครับ ที่ยกตัวอย่างมาให้แบบว่า นะ อ่ะ นะครับ มาดูเกมเนี่ยวิธีการเข้าทำเชลซีเห็นไหม จาก half space โจมตี half space เห็นไหมครับ half space ฝั่งขวาจากโคพาเมอร์มันจ่ายโคตรดี โจมตีมาที่จุด half space ฝั่งซ้ายด้านใน แต่ว่าวิ่งมาดูเอเก้วิ่งมาจากปีกนะทะลวงจากปีกเข้ามาครับวิ่งจากด้านกว้างเข้ามาเลยนะครับนะลากมาซาอุยเข้ามา ก็ต้องโชคดีลูกนี้ว่ามาซาอุยยังตามนะ ไม่งั้นเผลอๆจะโดน แต่นี่ก็คือได้ยิงอ่ะ นี่ก็คือได้ยิงอ่ะนะถ้าเขาคมๆหน่อยถูกไหมครับ แต่คุณดูดิโคพาเมอร์แม่งเปิดจากจุด half space ตรงนั้นนะ นะครับเกือบเข้าโซน สิบสี่ ตรงกลางอ่ะโอ้โหแล้วมันเปิดจาก half space จุดนั้นนะครับแบบแม่งมีตัวเข้า สอง ตัวมันยังเปิดได้อะโคพาเมอร์ พุ่งเข้ามามาดูเก้แม่งก็รู้งานเลยนะครับโหเขาทำดีมากครับช็อตเนี้ยเขาทำดีมาก นะครับในขณะที่แมนยูไนเต็ดนั้นปัญหาหลักของยูไนเต็ดที่เล่นกับเชลซีวันนี้ในช่วงต้นเนี่ยที่ผมว่ามันไม่ได้ประตูเนี่ย เพราะว่าผมว่าเราเล่นข้าม half space กันเยอะ อันนี้ใครเห็นด้วยกดแปดนะครับ ยังไง เราทะแยงมุมเปลี่ยนแกนไปอ่ะดีละผมว่านะครับดอกูเนี่ยได้บอลตรงฝั่งซ้ายเยอะ แต่ผมตำหนิน้องมันนิดนึงนัดนี้ว่าดอกูพยายามจะทำเอง พยายามจะ พยายามจะจ่าย Final Pass บอลสุดท้าย พยายามจะจ่ายสร้างโอกาส พยายามจะจ่ายบอลเข้ากรอบเขตโทษ ด้วยตัวเองมากเกินไป โดยการมองข้ามเมสันเมาส์ที่อยู่ใน half space ที่ดีไปหลายครั้ง นะครับ เรื่องนี้ใครเห็นด้วยกดเจ็ดเปลี่ยนแกนดีครับ โยกเกมรับของเชลซีดีครับ ช่วงแรกๆนี่เชลซีเข้าเกมไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยยังเป๋อยู่เลยเนี่ยครับบรูโน่มารับบอลต่อมาใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนทะแยงมุมไปเลยครับ เปลี่ยนแกนข้ามไปนะครับ แล้วก็เกมรับของเชลซีเหลือ สาม คนวิ่งตามบอลไปครับ ไปทางดอกู เมสันเมาส์อยู่ในจุดที่สวยงามมากๆนะครับ เมสันเมาส์อยู่ในช่องที่ดีมากๆ แล้วเมสันเมาส์เนี่ยนะครับรอจะจู่โจมพื้นที่ที่ดีมากๆ ก็คือระหว่างแบ็คอย่างริสเจมกับเซนเตอร์อย่างโทซิน อาดาบิโอโย อาดาราบิโอโยนะครับนะซึ่งเนี่ยเมสันเมาส์มันวิ่งทะลวงเข้าไปเนี่ยนะคำถามคือทำไมมึงไม่จ่าย ถ้ามันจ่ายเข้า half space ไปเนี่ยมันได้ลุ้นกว่า นะครับมันได้ลุ้นกว่ามากๆเลยแหละนะกับการที่คุณมาแบบมาปล่อยแบบจังหวะทิ้งไปแล้วก็พยายามเปิดวัดวาเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับมันได้ลุ้นน้อย เคลื่อนที่ไปตามพื้นที่ที่มันเปิดว่างสิเฮ้ยไอ้หนู นะครับหนูยังมีอีกเยอะเลยครับแต่ดอกูมันก็เติมของมันเต็มที่นะมัน offer ตัวเองเล่นเล่นเล่น เกมรุกอยู่ตลอดเวลาลุคชอร่างกายยังไม่สามารถเล่นวิงแบ็กได้ผมว่านะครับเขาก็เลยยังไม่จับมาเล่นวิงแบ็กนะครับยังไม่สามารถที่จะดันตัวเองเล่นเติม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 น่าจะร่างกายยังไม่ถึง นะครับ แต่ถามว่าตอนครึ่งแรกเนี่ยนะครับต้นเกมเนี่ยถามเรื่องของการแกะ pressing เรื่องของการค่อยๆแคะกันออกมาเนี่ยผมว่า มันไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก แต่การแกะ pressing ครับ พอมีบรูโน่อยู่นะครับ มีลุคชออยู่ด้านหลังนะครับผมว่าบอลในการแกะ pressing จากแดนหนึ่งเข้าแดนสองอะผมว่าเราทำได้ดีหลายรอบนะครับลูกนี้นะครับลุคชอนะเป็นฐานของสามเหลี่ยม เป็นหัวสามเหลี่ยมกับหัวนะเป็นเป็นยอดสามเหลี่ยมอยู่ด้านล่างนะครับแล้วฟอร์มสามเหลี่ยมกันกับบรูโน่กับดอกูนะครับนะซึ่งถ้าลุคชอแทงบอลต่อไปที่ดอกูเปรี้ยงเลยเนี่ยนะครับตัวประกบเนี่ยมันจะเทไปทางดอกูเร็ว ลุคชอดึงบอลเข้าด้านในครับแล้วแทงให้บรูโน่แล้วบรูโน่เนี่ย lay off บอลก็คือเคาะบอลต่อไปให้ดอกู โดยดึงตัวประกบเข้ามาหาโดยดึงเอนโซเข้ามาหาตัว พอเอนโซเข้ามาหาตัวเขาปุ๊บเนี่ยเขา lay off บอล lay off บอลต่อไปให้ดอกูทางทางริมเส้นฝั่งซ้ายปุ๊บดอกูมันก็ตะบึงขึ้นไปแบบไร้ตัวประกบนี่มันแก้ดีครับ มันแกะ pressing ได้ดีแล้ว มันมีมันมีฟอร์มในนั้น มันมี pattern ในนั้นอยู่แล้วคาเซมิโร่บรูโน่นี้ค่อยค่อยๆลงมาช่วยแกะ pressing ตอนต้นเกมแม่งเล่นดีมากๆ ตอนต้นเกมแม่งเล่นกันแบบนิ่งครับ นิ่ง ค่อยๆเคาะค่อยๆคุม ค่อยๆ control คืบหน้าบอลได้ เอาบอลข้ามจากส่วน build up ขึ้นมาเป็น progress เนี่ย progress แล้ว progress แล้วคือบอลเนี่ยทะลวงขึ้นหน้าแน่นอน progress มันแปลว่าก้าวหน้าครับ บอลช่วงช่วงก้าวหน้าเนี่ยช่วงคืบหน้าเนี่ยคือบอลที่เราผ่านผ่าน pressing ของคู่ผ่านแรงกดดันผ่านการบีบคู่แข่งได้แล้วช็อตนี้คือดอกูโล่งแล้วครับ ว่างแล้ว แล้วตะบึงขึ้นหน้ากระชากสองทีนี่คือขึ้นเลย ขึ้นเลยยาวๆเพราะอะไรครับ ขึ้นเลยยาวๆเพราะว่าเมสันเมาส์เนี่ยนะครับริสเจมต้องประกบริสเจมต้องประกบเมสันเมาส์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านหน้าเนี่ยครับดอกูไม่มีตัวมาประกบเลยกระชากยาวๆเลยครับ แล้วไปสองต่อหนึ่งกับริสเจมคุณต้องได้แล้วลูกแบบนี้คือคุณต้องแทงบอลทะลุไปให้เมสันเมาส์ในพื้นที่สุดท้าย หรือคุณต้องพยายามจี้เข้าหาริสเจมแล้วให้ริสเจมปล่อยเมสันเมาส์มาประกบคุณ แล้วเมสันเมาส์ว่างคุณต้องจ่ายให้เมสันเมาส์มันมันควรจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าคุณสองต่อหนึ่งไงถูกป่ะคุณสองต่อหนึ่งนะครับมันมันต้องพยายามแล้วแล้วไคเซโดเขาต้องคอยระวังตรงกลางเพราะเขาต้องวิ่งตามไปปิดบอลหน้าหน้าบอลฮอยลุนอะนะพื้นที่ด้านหน้าฮอยลุนเนี่ยไม่ให้ฮอยลุนรับบอลง่ายอย่างเงี้ยมันก็ต้องทำตามตามหน้าที่ไปอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าบอลไปในพื้นที่สุดท้ายไม่ดีนะไม่ดีอีกแล้วเห็นไหมมาตายกันในแดนสองเนี่ยแดนเนี้ยแดนสองเฟสสองนะครับนะอีกรอบนึงนะครับมีบอล vertical สวยๆมานะครับจากแม็กควายนะครับหลอกล่อกันด้านหลังนี่แหละสามคนพอเจอช่องจูนช่องเจอปุ๊บแม็กควายแทงบอลเปี้ยงขึ้นมาครับขึ้นมาถึงบรูโน่บรูโน่พลิกปุ๊บนะครับแล้วลูกนี้เมสันเมาส์ก็รออยู่แล้วใน half space นะครับแต่ผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วช็อตนี้บรูโน่จ่ายไปทางไหนนะครับแล้วมันไปเสียแต่ถามว่าการคืบหน้าเกมข้ามครึ่งสนามมาวันนี้เราทำได้ดี สิบ ยี่สิบห้า นาทีแรกเป็นของแมนยูควรจะต้องได้ หนึ่งศูนย์ มากๆครับคุณแก้กันได้ขนาดนี้แล้วคุณขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะครับแต่แดนหน้าสามคนเนี่ยเล่นเหมือนแดนหน้าและวิงแบ็กด้วยนะนะครับเล่นเหมือนแบบข้าม half space กันตลอดเลยแล้วคุณเห็นไหมครึ่งหลังเป็นไง ครึ่งหลังอามัดเปิดมากระชากกระชากจี้จี้จี้ใส่เอ่อคูคูเรย่าตบกลับมาให้เมสันเมาส์ตรงไหน half space เมสันเมาส์ได้ยิง จุดที่เราได้ยิงเนี่ยครึ่งหลังเนี่ยมาจาก half space หลายรอบมาก เพราะว่า น่าจะไปโดนด่ามาเหมือนกันนะครับว่าครึ่งแรกมึงเล่นข้าม half space กันเยอะขนาดนั้นเพื่ออะไรวะ พื้นที่ก็เปิดถูกไหมครับ ครึ่งหลังเนี่ยคุณเห็นเลยนะครับว่าเราไม่ข้ามโซนแล้ว นะครับ เราไม่ได้พยายามจะเปิดบอล จากโซนริมเส้นด้านนอกเข้ามาตรงกลางเลย นะครับ แต่อามัดเนี่ยจะพยายามเลี้ยงจี้เข้ามานะครับใน assist zone แล้วก็จ่ายบอลให้เพื่อนรอให้เพื่อนวิ่งมาใน assist zone แล้วก็จ่าย เห็นไหมครับ แบบนี้ดีกว่ากันเยอะ ผมบอกว่าเล่นไม่เหมือนกันเลยนะ เล่นไม่เหมือนกันเลยนะครับ จากโจมตีริมเส้นเนี่ยนะครับออกไปริมเส้นแล้วพยายามจะเปิดลุ้นเข้ามาเนี่ยข้ามโซนมามาลุ้นว่าคุณจะเปิดแม่นไม่แม่นมาตกในพื้นที่ตรงไหนแล้วมาเล่นต่อเนี่ย กับคุณพยายามที่จะเลี้ยงจี้เพื่อหาช่องรอเพื่อนเติมแล้วต้องชมเมสันเมาส์นะครับว่า เขาวิ่งเติมมาเต็มที่ เขาวิ่งเติมมาเต็มที่ คือเขาวิ่งเติมมาแล้วรู้เลยว่าต้องเติมมาช่องนี้นะครับ แล้วคูคูเรย่าด้านหลังหรือว่าใครเนี่ยก็ไม่ทันแล้วอะนะครับกับเมสันเมาท์วิ่งดีมากจังหวะนี้นะครับ แต่ยิงไม่ดี นะบอลมันมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมาใกล้เหมือนกัน แล้วก็พยายามจะดีดด้วยซ้าย แต่มันออกไปไกลนะไม่เข้าไม่เข้ากรอบเลย นะครับ ซึ่งก็ ต้องบอกเลยว่าแต่เป็นการเล่นที่ดีแล้วเห็นปะไม่เหมือนเดิมละ มันไม่บายพาสพื้นที่ละ มัน connect กันใกล้ขึ้นนะครับนักเตะทำหน้าที่ของตัวเองมากขึ้น อามัดมึงเป็นตัวเลี้ยงเป็นตัวเลี้ยงกินตัว รู้ว่างานยากเจอทั้งคูคูเรย่าเจอทั้งโควิลตามทั้งเกมเลยงานยากนะเขาก็รู้ว่าอามัดตัวอันตรายครับเขาก็ตามนะครับและอามัดก็ยังแต่ยังก็ยังพอมีจังหวะสร้างโอกาสที่มันอันตรายขึ้นมาได้เนี่ยนะครับแล้วในพื้นที่ที่มันถูกต้องก็คือ assist zone ครับ คืออามัดเนี่ยต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ใน assist zone ครับแล้วจ่ายจากใน assist zone นะครับจะเข้า middle จะเข้าข้ามไปฝั่งตรงข้ามได้หมด แต่ว่าคุณต้อง คุณต้องมาตรงเนี้ยนะครับไม่ใช่โอ้โหไปพยายามจะเล่นกันเปิดกันนู่นริมเส้นไกลๆนะครับเราไม่ได้มีตัวที่เปิดบอลแม่นขนาดนั้นโอเคไหมยกเว้นนู่นน่ะต้องมองว่าบรูโน่เป็นคนเปิดแล้วมีคาเซมิโร่กับแม็กควายมาเล่นลูกกลางอากาศอย่างเงี้ยพอได้ลุ้น นะเปิดไปให้ฮอยลุนแต่อีกทีก็ไม่เคยได้ลุ้นอยู่แล้ว อืม นะครับ อ่าเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วก็จะมีการเล่นแบบไม่ bypass half space เพิ่มขึ้นนะครับเมาส์ตัดบอลได้ทะลวง half space มีตัววิ่งข้าง แต่ลูกนี้ฮอยลุนเขาก็ขอแบบขอนานอะว่าเอ้ยโล่งมากเลยส่งมาหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ผมก็มองว่าเออถ้าจะวางไปได้ได้ แต่มันก็ต้องชิปวางข้ามไปนะครับนี่เมาส์ก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นการเล่นข้าม แบบเป็นการเล่นแบบ killer ทีเดียวกลัวอาจจะกลัวพลาดนะครับนะก็ ถามว่าฮอยลุนมีพื้นที่ไหมมีนะแต่ลักษณะการจ่ายของเมาส์ที่จะต้องจ่ายไปเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีพื้นที่กว้างมากนะ มันมีตัวหน้ามันมีตัวหลังนะครับนะมันค่อนข้างจะบีบแค่ถ้าจะจ่ายเลียดไปให้ เพราะฉะนั้นมันต้องเป็นการยกเป็นการตักเป็นการ เปิดข้ามอ่ะนะครับนะไปหาฮอยลุน หลังจากนั้นนะพลาดลูกนี้ไปก็มีจังหวะนี้นะครับได้หวาดเสียวกันตอนแรกผมก็ตกใจเชี่ยโอนาน่ามึงมึงปัดทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยอ๋อพอมาดูอีกทีเออมันปัดโดนบอลนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ไปโดนตัวอะไรทาง เจ้าหนูเอ่อชื่ออะไรวะ ไทเลอร์จอชชื่ออะไรวะ ไทริกเออไทริกจอชนะครับก็ไม่ได้ไปโดนอะไรมากมายนะครับก็ตกใจเหมือนกันตอนแรกนึกว่าเชี่ยเอ้ยโอนาน่ากูสร้างงานอีกแล้วบอกว่าเนี่ยแต่พอคาเซมิโร่ออกพับพอเป็นอูกาเต้เข้ามาอูกาเต้ไม่ได้เล่น ถ้าเขาเรียกเป็นตำแหน่งของฟุตบอลมันเหมือนเป็นเป็น ซี ดี เอ็ม ที่ drop ลงมาเป็น ซี บี อ่ะ นะครับ ซี ดี เอ็ม to half half center อ่ะนะครับก็คือ ซี ดี เอ็ม ที่ drop ลงมาเป็นอยู่ใน line center คาเซคาเซมิโร่เล่นแบบนั้นได้ครับแต่ว่าอูกาเต้ไม่ใช่อูกาเต้เขาเป็น ball winner เนาะ ทีนี้พอมันเป็นแบบนั้นปุ๊บเนี่ยพอมันเปลี่ยนเปลี่ยน personnel กลางกลางคันตรงนั้นนะครับแล้วมาเรามาโดนเอานาทีเจ็ดสิบเอ็ดเลยก็คือหนึ่งนาทีถัดมาเราโดนเลย นะครับโดนเลยจากอะไรครับเชลซีแม่งเหมือนกับอ่านเลยอะว่า พอเป็นอูกาเต้ลงมาเสร็จปุ๊บแล้วอะเขาอะ วิ่ง overload อะนะครับตัวผู้เล่นอะสามคนนะครับเข้าไปเสาไกลตั้งแต่แรก ยืนปักหลักเลยนะครับสามคนยืนลุมมาซาอุยอยู่ ลินเดเลิฟกับมาซาอุยเนี่ยนะครับสองคนโดนสามคนลุมอยู่ นะครับทีเนี้ยไอตัวด้านนอกเนี่ยนะทั้งทาง ด้านขวาด้านซ้ายนะทางด้านซ้ายเนี่ยทั้งดอกูลุกชอแม็กควายพวกเนี้ยโดนดึงความสนใจไปเพราะว่าเพราะว่า ตัวกว้างของทางขวาของทางมันมีการ switching ข้ามมาก็เลยโดนโดนดูดออกไปนะครับทั้งดอกูทั้งลุกชอโดนดูดออกไปพอลุกชอกับ ดอกูโดนดูดออกไปปุ๊บแม็กควายก็ต้องตามมาด้วยเพราะว่าไม่ต้องการเปิดช่องตรงกลางใช่ไหมแม็กควายก็ตามมาปิด ทีนี้พอจังหวะแม็กควายกำลังจะตามมาปิดเนี่ยครับผู้เล่นเชลซีสามคนเนี่ยแม่งวิ่งโถมเข้ามาทางฝั่งเสาไกลละ ลิสเจมเห็นอย่างนั้นลิสเจมก็เลยเปิดข้ามตัดข้ามไปครับเพราะว่ารู้ว่าเสาไกลโดน overload ละ แมนยูโดนแบบเชลซี overload ได้แล้วนะ นะครับสามต่อหนึ่งไอ้สามต่อสองนะครับนะซึ่งช็อตเนี้ยเราก็จะมองเห็นเลยว่าผู้เล่นของเชลซีสามคนเนี่ยโจมตีอยู่ฝั่งนั้นซึ่งมาซาอุยเนี่ยเขาลังเลมากครับว่า เขาจะต้องเอาใครวะเขาจะต้องเอามาดูเอเก้ข้างหลังหรือเขาจะต้องเอาคูคูเรย่าที่วิ่งเติมขึ้นมาคำถามก็คือ มันก็ต้องมาเกิดคำถามครับว่ามิดฟิลด์ทำหน้าที่มิดฟิลด์เซนเตอร์ทำหน้าที่เซนเตอร์ ลูกเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันเป็นการเล่น shape เกมรับที่ผิดพลาดของแมนยูอีกแล้วสองข้อด้วยกันหนึ่ง นะครับก็คือ จังหวะแบ็คที่เติมเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับ มันต้องการผู้เล่นอีกตัวหนึ่งครับในการเข้าไปประกบ มันต้องมีครับมันต้องสื่อสารนะคุณจะเอามิดฟิลด์เข้ามาประกบนะครับหรือคุณจะเอาอามัดที่เป็นตัวรุก drop ลงมาประกบมันต้องมีครับแต่ผมก็นั่งคิดในใจอีกมุมหนึ่งว่าถ้าอามัดวิ่งมาตามลูกนี้แล้วก็เล่นเกมรับผมก็ไม่รู้ว่าอามัดจะสามารถ กระโดดหม่งสู้กับคูคูเรย่าได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะมีการ organize ที่มันดีกว่านี้ มาซาวีกับทางดินเดเลฟเนี่ยโดนโดนโคพาเมอร์คูคูเรย่าแล้วมาดูเอเก้ป่ะ overload อยู่นะครับนะซึ่งมันยากมากเพราะพอบอลมันตกตรงนั้นปุ๊บอะพอมันไม่โดน ลินเดเลฟจังหวะแรกปุ๊บอะมันจบเลยครับเพราะว่ามาซาวีเนี่ย แบบ กำลังจะออกไปประกบมาดูเอเก้แล้วโดนคูคูเรย่าวิ่งตัดหน้าเขาก็เลยขยับตามคูคูเรย่ามาจังหวะที่สองซึ่งมันไม่ทันแล้วเขาก็ตามมาข้างหลัง พอตามมาข้างหลังปุ๊บพอพอลิเจมเปิดโค้งมาปุ๊บเนี่ยคูคูเรย่าได้กระโดดขึ้นโดยที่มาซาอุยเนี่ยยังไม่ทันจะถึงบอลเลยยังไม่ทันจะมันมันมันประกบสองตัวครับผมก็ไม่ได้โทษมาซาอุยนะลูกเนี้ยผมโทษ shape เกมรับทั้งหมด นะครับ แล้วก็ ช่วงท้ายก็มีแค่จังหวะตอบโต้จากอามัดที่แบบพยายามเปิดหลายรอบแล้ว รอบนี้ก็มายิงอัดเอง ซึ่งก็ไม่ได้ดีพอ